สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปออกกำลังกายมาเนาะครับ ปะกับลุง kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ คนเก่าคนเดิมนั่นแหละครับ <laughs> ครับ วันนี้ก็อดบ่ได้ครับ แวะแอ่วกาดกำเนาะครับ ไปแอ่วตวยกั๋นก็ได้ครับ ไปแอ่วตวยกั๋นก็ได้ว่าในกาดนั้นมีหยังขาย ไปแอ่วตวยกั๋น ครับ วันนี้แวะแอ่วกาดแหมแล้วครับ แอ่วกาดแหมเนาะครับ ก็บ่มีหยังพ่อง ก็ลก โอ้ จับมาจ่ายรถนัก ข้างในยังบ่ได้เข้าไปเตื้อครับ ผ่อตางนอกก่อนเนาะครับ ผ่อไปครับ วันนี้เปิ้นนัดกั๋นมาซื้อมาจ่ายกั๋นเนาะครับ คนก็เป๋นมานัดกั๋นมาวันนี้ครับ วันพฤหัสครับ กาดบ้านทาครับ ตลาดบ้านทาครับ บ่ฮู้ว่าเปิ้นมาซื้อหยังกั๋นไปล้ำไปเหลือเนาะ โอ้
สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เออ งามๆ เนาะ งามเนาะว่ะ
เออ
สวยตัวงามเนาะ เนาะ ไปไหนมาเจ้า
ครับ
ใช่เจ้า เออ เลิก ขอบ
โอ้ ขายหยกขายหยังบ่ฮู้เด้อนี่ โอ้ ขายหลายอย่างครับ วันนี้ฮู้สึกว่าของกิ๋นของว่ามีนักครับ มีขนมนมเนยครับ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นทอด โอ้ มีปูทะลงทะเลด้วยครับ ครับ นี่ก็ ธ.ก.ส. ครับ เปิ้นมา นี่หยังก็เปิ้นฮู้เนาะ ชุดหยกจักรพรรดิ
ฮัลโหล ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานมาจาก ธ.ก.ส. สาขาแม่ทานะครับเนอะ มาประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของแบงก์นะครับ ครับ เชิญเลยนะครับ มีของ
มีมดส้มมดแดงเนาะครับ 50 บาท
แม่น่ะ ออกไปไล่เขา เออ มันว่าไป เออ ไปเลย
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ถูกรางวัลที่
ปลาเผา ปลาเผาเหมือนเดิมครับ ขายตับขายไส้ครับ ขายหัวใจ เอาแล้วเนาะครับ คนก็นักแต๊ วันนี้มาจับมาจ่ายกั๋น โอ้ ง่าย เอาละครับ จบเต้าอี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามหื้อกับลุง kasem sereesak ด้วยครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเนาะครับ อ๋อ ก็บ่มีหยังนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างเดียวครับ วันนี้ก็เอี้ยเนาะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ